สวัสดีท่านผู้ชมครับ วันนี้ก็มางานบวชของนิพนธ์พูนผล เป็นต้นน้ำนะครับหรือไทยบ้านเรียกกันไอ้บอย วันนี้ก็
หลักฐานครับ หลักฐานครับ
แขกก็มาเยอะพอสมควรนะครับ
ใครเหยียบทิ้งไว้ครับอยากรู้เหมือนกันครับ
เอ้า อย่าง
ไม่ไม่ขี่ช็อกโกแลต
แป้งเนี่ยแป้ง
ใช่ไหม มันคักจริงๆคักจริง
โอ้ฮ้อนอ้าวมากเลย ไม่ไหวแล้วดำหมดแล้วนี่
ไม่อยากไหน
เอานาคไปไหนแล้ว
นาคไปเยี่ยวนาคไปเยี่ยวครับ
นาคไปหาห้องน้ำแล้ว
เดี๋ยวมานาคไปเยี่ยว
ไปเยี่ยวกับนาคเขานะ
ไปเยี่ยวกับนาค
โอ้ขึ้นไปบึ้งหมดไปนะว่าสามล้าน
นี่เป็นว่าที่เจ้าสาวนาคครับ เมื่อนาคศึกมาก็จะเบียดนะครับ ลูกน้องลูกน้อง
คนถ่ายร่วงแน่วันนี้หน้าตา อันดับหนึ่งนี่จะร่วงก่อนเพื่อน
ไม่มีทางล่วง Never die
จะมาดูกันนะครับว่าวันนี้ ใครจะเร็วเร็วกว่าเพื่อนนะครับ ใครจะเร็วกว่าเพื่อน
มือ มืออันดับหนึ่งครับตากล้องครับมืออันดับสององค์ดำครับ
อาลีลีหลัง
มือวางวางไว้แล้วครับมืออันดับสามนี่นาคครับ
บักได้ใจ เออ กำลังรอนาคอยู่นะครับ ตอนนี้นะครับ
มาฟังฮอดวัดเลยครับ
ตอนมาครับ
นาคมาไปมองนาคครับ
หมอนเต็มอัลบั้ม
ไปไปเดี๋ยวล่วงไป
ไปไปเดี๋ยวล่วง
โอ้ ถ้าจะแห่ตอนนี้ต้องตายแดดแน่นอนครับ อันนี้เขา
สวัสดีครับ
เขาเอินลูกนี่ยังไง
หล่อหรือเปล่า
นี่ยังเขาเอินลูกยังไง
เขาไม่ไม่กินเบียร์นะข้างหลังซะละ ให้อันเบียร์อันตันซะละ
นาคคือนานมาเถอะ นาคคือนาน
วันนี้เราจะกินเบียร์โบตัน เบียร์โบตัน
ลิเวอร์พูลเมื่อคืน สามศูนย์ สะใจมาก
สามศูนย์เนี่ยอะไรศูนย์ศูนย์ สองศูนย์นะ
หนึ่งนาทีบันหนึ่งนาทีบัน
ผู้สาว ฮะ ผู้สาวใส่
นาคมาแล้วครับ
ตัดนาค
อ่า
ฝาก
อันนี้มาเป็นนาคครับ
ฝากความคิดถึงให้ปัทมาหน่อย
เย็นนี้จะเป็นพระครับ
กล่าวไว้ปัทมาหน่อย